การค้าและอุตสาหกรรมการทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ส่งออกนำเข้าสินค้าหนีภาษี ตามปกติของกองกำลังผาเมือง ซึ่งเป็นหนึ่งในกองกำลังป้องกันชายแดนทั้งหมด 8 กองกำลัง โดยในพื้นที่ภาคเหนือนั้นรับผิดชอบโดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ประกอบด้วยกองกำลังนเรศวรและกองกำลังผาเมือง ซึ่งกองกำลังผาเมืองนั้น ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้อนุมัติให้จัดตั้งกองกำลังผาเมืองขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2538 เดิมมีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายสุริยพงษ์ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน รับ 2542 ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกจึงได้มอบหมายให้กองกำลังผาเมืองรับผิดชอบพื้นที่เพิ่มเติมทางด้านจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย และจังหวัดพะเยาด้วย ดังนั้น ท่ามกลางลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่ชายแดนภาคเหนือของประเทศไทย ที่ประกอบเป็นพื้นที่ป่าและอุดมสมบูรณ์สำหรับแนวลำน้ำที่เป็นแนวพรมแดนคือแม่น้ำสายและแม่น้ำรวก ด้านสาธารณรัฐ
ครับกองกำลังผาเมืองครับ
สวัสดีครับ สุภชัย กัลปัตติ ท่านประชาสัมพันธ์ติดภารกิจครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็คงจะไปพบกันที่งานเลี้ยงครับ
สวัสดีค่ะ ผ่องพันธ์ จงยศยิ่งนะคะ
เชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับ ผมสงกรานต์ เกื้อบุญครับ จากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ครับ
กาญจนาเขตทองมาจากสถานีข่าวค่ะ
จากว่าวันที่ 5 มีนาคมเป็นวันนักข่าววันสื่อมวลชน พี่น้องๆสื่อมวลชน นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมา ที่ทำงานมาจนถึงวันนี้ นะครับ ในภาพรวมท่านคงจะเห็นว่ากองกำลังผาเมืองเราค่อนข้างดีเท่าไหร่จะไม่มีการแถลงข่าว นะครับ เราจะทำงานของเราแล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อ รีบเข้ามาแล้วก็นำไปประชาสัมพันธ์ทันทีนะครับ ไม่ว่าจะยากลำบากแสนเข็ญ นะครับ แต่พี่ๆน้องๆสื่อหลายๆท่านก็บุกกันเข้าไปถึงที่เพื่อให้ไป ได้เห็นความเป็นจริงบางสิ่งบางอย่างในงานที่เราทำเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าพวกเราทุ่มเท ครับทุ่มเทแล้วก็ไม่ต้องพูดคำว่าเสียสละ
มาเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ ที่ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่จนถึงปัจจุบันสำหรับชื่อกองกำลังผาเมืองนั้น ได้ยึดถือชื่อค่ายพ่อขุนผาเมืองของกองพลทหารม้าที่ 1 อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นหน่วยจัดกำลังหลักเป็นชื่อนามหน่วยปัจจุบันมีพลตรี ศุภฤกษ์ สถาพรผลผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 1 เป็นผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองกองกำลังผาเมืองปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนในเขตจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์และจังหวัดพิษณุโลกรับผิดชอบชายแดนตั้งแต่ระหว่างรอยต่ออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนจนถึงรอยต่อของอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกกับอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยรวมพื้นที่รับผิดชอบใน 24 อำเภอชายแดนความยาวตามแนวชายแดน 133 กิโลเมตร การจัดกำลังประกอบด้วย แผนงานป้องกันชายแดน ได้แบ่งมอบพื้นที่รับผิดชอบ